ข้อนี้นะคะ ทิ้งลูกระเบิดมวล สิบ กิโลกรัมบอกมวลมาเนาะ ลงมาจากเครื่องบินสูง หนึ่งร้อย เมตร ลูกระเบิดด้านและจมลงบนพื้นดิน หนึ่ง เมตร อ่ะ เราก็จะวาดรูปลูกระเบิดนะคะ มวล สิบ กิโลกรัม นี่คือพื้นดินนะคะ สูง จากพื้นดิน หนึ่งร้อย เมตรเนาะ ลงมา นี่คือทรายของเรา แล้ววัตถุมันก็จมลงมาตอนที่มันเคลื่อนที่นะคะ จมลงมาอยู่ตรงนี้ ที่ระยะ หนึ่ง เมตรนะคะ นี่คือพื้นดิน แต่เราอ่ะ จะไม่ใช้พื้นดินเป็นจุดอ้างอิงนะคะ ในข้อนี้ เราจะใช้ พื้นที่วัตถุไปหยุดอยู่เนี่ยเป็นระดับอ้างอิงนะ คือสิบนะคะ เขาบอกว่าจงหาแรงต้านในดินก็คือเกิดแรงต้านตรงนี้นะ แรงต้านเกิดขึ้นนะคะในดิน วัตถุมันเคลื่อนที่ตกลงมา เขาบอกว่าทิ้งลูกระเบิด ทิ้งนี่ก็คือต้องเหมือนกับปล่อยแน่ๆ ความเร็วต้นต้องเป็นศูนย์นะคะ การทิ้งเลยตีความว่าความเร็วต้นเป็นศูนย์ เคลื่อนที่จมลงมาในดินสุดท้ายมันหยุดนิ่ง ตรงนี้ก็มี v เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ทีนี้ในรูปนี้อ่ะ ช่วงนี้อ่ะมันไม่มี มันไม่มีแรงเสียดทานก็จริง แต่ช่วงนี้เกิดแรงเสียดทาน ฉะนั้นเราก็ต้องเข้ากฎอนุรักษ์พลังงานเนาะ คือ คืองาน อ่า ไม่ใช่ คือและพลังงานกลที่จุดที่หนึ่งก็คือจุดนี้นะ จุดที่หนึ่ง บวกด้วยงานที่เกิดขึ้นระหว่างทางเนาะ เท่ากับงานที่จุดที่สองนะคะ จุดนี้เนี่ยความเร็วมีค่าเป็นศูนย์ ก็เลยทำให้พลังงานจลน์มีค่าเป็นศูนย์ไปด้วยเนาะ ทำให้พลังงานจลน์มีค่าเป็นศูนย์ จุดที่สองก็เหมือนกันนะคะ จุดที่สองเราจะให้เป็นจุด จุดที่วัตถุมาหยุดตรงนี้นะ เป็นจุดที่สอง มีความเร็วเป็นศูนย์ก็ทำให้พลังงานจลน์ที่จุดที่สองตรงนี้มีค่าเป็นศูนย์ไปด้วยเนาะ แสดงว่าจุดพวกนี้อ่ะมันจะมีแค่พลังงาน พลังงานจลน์เท่านั้นนะคะ เอ้ยพลังงานศักย์เท่านั้นเนาะ E K ไม่ต้องมี E K แล้วก็ได้เนาะ E P เลยนะ E P ที่จุดที่หนึ่งบวกลบ เอฟ เอส เลยก็ได้นะคะ เพราะว่างานแรงเนื่องจากแรงต้านก็มันก็เหมือนกับแรงเสียดทานเนาะ เทียบได้กับแรงเสียดทานนะคะ อันนี้ จะเท่ากับ อ่ะ จุดนี้ จุด จุดนี้ก็มีไม่มีพลังงานจลน์แล้วเนาะ งั้นก็มาดูพลังงานศักย์โน้มถ่วงกันก่อนนะคะ อาจจะไม่มีหรือมีก็ได้เนาะ ไปดูก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็แยกสูตรเนาะ M G H หนึ่ง ลบ งานเนื่องจากแรงต้านเนาะ ก็หรือเขียนเป็นแรงเสียดทานก็ได้นะคะ อันเดียวกัน เท่ากับ M G H สอง ทีนี้ เอ็ม จี เนี่ยมันก็คือมวลมันบอกมาแล้ว มันก็คือหนึ่งร้อยนั่นเองเนาะ เอ็ม จี นะคะ เอช หนึ่ง ของเรา เอช หนึ่ง ก็ต้องวัดจากจุดนี้ไปถึงจุดที่สองหรือระดับอ้างอิงก็คือ ตรงนี้นะคะ เอช หนึ่ง ของเรา นี่คือ เอช หนึ่ง จะเท่ากับหนึ่งร้อยบวกกับหนึ่ง ก็คือหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพันบวกกับหนึ่ง ก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งเมตรเนาะ เอช หนึ่ง ของเรา ส่วน เอช สอง ตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ เอช สอง นี้เป็นศูนย์ ก็เลยทำให้ก้อนนี้เป็นศูนย์ไปเลยเนาะ อ่า อันนี้ก็คูณอยู่กับ เอช หนึ่ง ของเราเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่ง ย้ายไอ้นุย้ายก้อนแรงเสียดทานไปนะคะ ก็เป็น เอฟ เอส ซึ่ง H ของเรา อ่ะ H ไม่ต้องย้ายก่อนก็ได้อ่ะ ลบ F แล้วก็ H ของเรา H ที่เกิดแรงเสียดทานก็คืออยู่ในช่วงนี้นะคะ คือหนึ่งนะ H ของเราคือหนึ่งนะคะ นี่คือระยะ S นะคะ คือหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ปึ๊บ เราก็จะได้ F ว่าคือหนึ่ง ศูนย์ใช่ไหมคะ หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งร้อยนิวตันก็คือแรงต้านที่เกิดขึ้นนะคะ